วัสดีครับวันนี้นะครับน้องภูมิก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูรถอะไรครับ
รถไถ
รถไถสีอะไร
สีส้ม
รถไถสีส้มวันนี้รถไถสีส้มมาปรับดินที่บ้านเรานะครับ อ่าตอนนี้รถไถก็กำลัง นี่นะครับตอนนี้รถไถก็ดันดินมาแล้วครับดันดินมาแล้วดันดินมาแล้ว โอ้ ถอยไปแล้ว นี่นะครับ มาแล้ว มาอีกรอบแล้ว ก็ไถไปไถมาให้มันเรียบครับซึ่งตอนนี้น้องภูมิก็นั่งลุ้นอยู่นะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็ทำการปรับดินนะครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่น้องภูมิลุ้นครับ ได้ไหมขับได้ไหมอย่างเงี้ย ใช้ได้ไหม โอ้โห เอารถไถมาทางนู้นอีกคันนึงนู่น โอ้โหรถไถคันนู้นมาเก็บมัน นี่นะครับ เอาดันกลับไป อ๋อมีต่ออยู่ อย่างนี้เอารถไถน้องภูมิมาช่วยได้ไหม ได้ไหม เอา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  โอ้โห คูโบต้าครับ